แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ lsm เก้าสิบเก้า ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง lsm เก้าสิบเก้า Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่อง SPORT FAN เก้าสิบเก้า นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับไม่พลาดนะครับเรามาให้ทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันครับสามารถกด subscribe ติดตามกันมาได้เลยนะฮะวันนี้เราจะไปที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นมายองก้าเปิดบ้านพบเรอัลโซเซียดาดนะครับเคยเจอกันมา สามสิบเอ็ด เกมนะคู่นี้แข่งตีสามนะครับก็เสมอกันมาสามเกมเจ้าบ้านชนะสิบสองทีมเยือนชนะสิบหกนะฮะฟอร์มช่วงหลังเขาจัดไม่ดีนะเทียบกับตอนต้นฤดูกาลไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็หกเกมชนะสองเสมอสองแพ้สองครับแต่ก็ถือว่าทรงๆนะ ส่วนมายองก้าในหกเกมหลังนี่ก็ชนะสองเกมเท่านั้นครับแพ้ถึงสี่เกมเลยนะฮะฟอร์มช่วงหลังเจอกันมาก็เป็นโซเซียดาดเก็บชัยมาได้หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง สามศูนย์นะแล้วก็มีมายองก้าแซมชนะหนึ่งศูนย์นะแล้วก็โซเซียดาดเก็บชัยหนึ่งศูนย์นะหกเกมหลังโซเซียดาดเก็บชัยได้ถึงห้าเกมนะฮะมาดูฟอร์มหน่อย มายองก้าในบ้านสิบสามเกมชนะสี่เสมอหกแพ้สามนะครับส่วนโซเซียดาดเนี่ยเกมเยือนสิบสองเกมชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่ก็ส่งๆนะคิดว่าโซนนี้คู่นี้สูสีกันนะไปต่อให้ลองก็ได้มั้ง โซเซียดาดก็เกาะอยู่โซนบนนะส่วนมายองก้านี่ก็หนีตกชั้นอยู่นะฮะ คนทำประตูของมายองก้ายิงลงกันแล้วก็หก บวกแปดสิบสี่ลูกนะส่วนโซเซียดาดนี่ก็ไปแปดสิบหก ยี่สิบสองลูกนะถือว่าโซเซียดาดฟอร์ม ยังดีกว่านะคนทำประตูได้มากกว่าตัวคีย์นะไปดูราคากัน ราคาเปิดมาโซเซียดาดเสมอ ศูนย์จุดหกห้า ถ้าต่อปปก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ผมเชื่อว่าโซเซียดาดชนะได้ว่ะ นะเดี๋ยวจัดที่นี่ก่อนไว้ละสาม แล้วก็ติดปปไว้สักหนึ่งเออเนี่ยสวย เชื่อว่าโซเซียดาดไม่แพ้นะมีโอกาสเก็บชัยได้ด้วยนะครับเชียร์โซเซียดาดคู่แรกนะฮะ ส่วนคู่ที่สองฮะเราจะไปที่โคปาเดเรสเปนครับบอลถ้วยสเปนนะเป็นบาเลเซียเปิดบ้านพบบิลเบานะครับคู่นี้แข่ง ตีสามครึ่งสนามเมสตายาครับเคยเจอกันมาหกสิบเกมเลยนะก็เสมอสิบเก้าเจ้าบ้านบาเลเซียชนะยี่สิบห้านะทีมเยือนบิลเบาชนะสิบหกนะครับหกเกมหลังบิลเบาเก็บชัยได้สามเกมนะเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มดีนะเว้ยส่วนบาเลเซียก็ชนะสองเสมอสองแพ้สองครับก็ทรงๆนะแต่บิลเบาดูน่าฟอร์มดีนิดนึงนะมาดูผลงานหน่อย ช่วงหลังเสมอกันถึงสี่เกมอ่ะแล้วผลัดชนะคนหนึ่งเกมเท่านั้นนะ สูสีกันเหลือเกินคู่นี้นะบอลถ้วยด้วยนะวันนี้เผลอๆนะใครต่อให้ลองแล้วกดสกอร์ต่ำด้วยดีกว่านะไปไปดูราคากันราคาเปิดมาเสมอว่ะเสมอบิลเบาด้วยซ้ำไปลองบาเลเซียแล้วกันนะสาม กดสกอร์ต่ำแน่นอนผมคิดว่าเสมอได้แต่บิลเบาฟอร์มดีกว่า สกอร์ต่ำสองลูกควบแล้วกันโอเคจัดได้เลยที่บาเลนเซียในบ้านครับคิดว่าเสมอได้นะก็รับทรัพย์เลยนะครับแล้วกดสกอร์ต่ำแล้วคิดว่ายิงไม่เยอะนะครับก็ที่เด็ดสองคู่นะครับอยู่ที่สเปนหมดเลยนะลาลิก้าสเปนก็โซซิดาเสมอนะคิดว่าสวยๆเลยส่วนคู่ที่สองก็ลองบาเลนเซียปอๆคิดว่าเสมอได้ครับสนใจฮะราคาดีที่สุดในประเทศครับมีให้เลือกหลายราคาก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับส่วนฟุตบอลเราก็มีให้ดูฟรีๆครับสามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ